เรื่องจักรยานเพื่อนรัก หลานเอ๋ย โลกนี้บางทีไม่ได้ใจดีกับทุกคนเท่ากัน แต่บางคนก็ยังเลือกจะใจดีกับมัน เหมือนเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อข้าวหอม จากลานดินสู่ความฝัน เย็นวันหนึ่งข้าวหอมนั่งข้างยายใต้ถุนบ้านไม้โทรมๆที่หลังคาสังกะสีเป็นรู เสียงทีวีจากบ้านข้างๆดังแทรกเข้ามาเป็นภาพการแข่งขันจักรยานทีมชาติ ตาข้าวหอมเป็นประกาย เธอหันไปบอกยายว่า หนูอยากเป็นนักปั่นแบบเขาบ้าง ยายยิ้มบางๆ ไม่ได้พูดอะไร แค่ยื่นมือมาแตะหัวหลานเบาๆ ฝันให้ไกลแล้วตั้งใจทุกวันนะหลาน จักรยานคันแรก ข้าวหอมเดินเก็บขวด เก็บเศษเหล็กกับยาย นานเป็นเดือนๆ จนวันหนึ่งเพื่อนบ้านใจดีให้ซากจักรยานเก่ามา โซ่ขึ้นสนิม เบรกไม่มี ล้อคด แต่ข้าวหอมกลับดีใจราวกับได้เพชร เธอเอาผ้าเช็ดทีละชิ้น ใช้ลอดลายไม้หนีบผ้า ติดกระดิ่งฝาขวด แล้วฝึกปั่นบนลานดิน ล้มก็ลุก ร้องก็ฝืนยิ้ม เธอพูดกับจักรยานว่า ขอบใจนะที่อยู่กับหนู แม้ไม่มีใครคิดว่าเราจะไปได้ไกล ฝึกซ้อมกลางทุ่ง ทุกเช้าเธอปั่นรอบคันนา ฝึกทางลาดดิน ฝ่าลม ฝนและแดด เด็กคนอื่นล้อว่าจักรยานเศษเหล็ก แต่เธอไม่หวั่น ยายตัดเสื้อตัวเก่ามาทำชุดปั่นเลียนแบบนักกีฬาทีมชาติ การแข่งขันในงานวัด ในการแข่งขันปั่นจักรยานในงานวัด เธอสมัครโดยไม่บอกใคร คู่แข่งเป็นเด็กจากในเมือง จักรยานรุ่นใหม่ ข้าวหอมล้มในโค้ง แต่ยังลุกมาปั่นต่อจนเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย ฝูงชนเงียบ ก่อนเสียงปรบมือดังขึ้นช้าๆ สำหรับหัวใจนักสู้ตัวน้อย จดหมายถึงทีมชาติ เรื่องราวของเธอ <coughs> ถูกครูเขียนจดหมาย ส่งถึงสมาคมจักรยาน เธอได้ทุนฝึกกับโค้ชรุ่นใหญ่ แม้นยังไม่มีอุปกรณ์ดีๆ ทุกครั้งที่เธอแพ้ เธอจะพูดกับจักรยานเบาๆว่า ยังไม่ถึงวันของเรา แต่เรายังอยู่ จากทุ่งสู่ทีมชาติ <coughs> เวลาผ่านไป7 ปี ข้าวหอมอยู่ในชุดทีมชาติไทยยืนข้างสนามระดับเอเชีย เธอก้มมองเข็มกลัดที่ยายทำให้วันแรก หัวใจไม่ยอมแพ้ ภาพปรากฏบนทีวีเก่าหน้าบ้านยาย และเพื่อนบ้านมารวมตัวกันตรงลานหน้าบ้าน นั่งเชียร์น้ำตาไหล ข้าวหอมอยู่กลางสนามใช้จักรยานที่ไม่ใช่คันเดิม แต่ในใจเธอรู้ ไม่มีจักรยานคันไหนพาเธอมาถึงวันนี้เท่าคันแรกที่เก่าและขาด แต่พาใจเธอเดินทาง เสียงปู่หาง หลานเอ้ย ของบางอย่าง ไม่ต้องใหม่ ไม่ต้องแพง แต่หากมันพาเราไปข้างหน้า แม้จะล้ม มันจะคลอน มันก็ยังดีพอที่จะเรียกว่าเพื่อน เพื่อนที่พาเราโต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีฝันไม่ได้ขึ้นกับว่าเรามีอะไร แต่ขึ้นกับว่าเรากล้าพอที่จะเริ่มหรือไม่ คืนนี้หลับตาลงเถอะลูก แล้วหากเจ้าเห็นลานดินฝุ่นแดง กับเด็กหญิงคนหนึ่ง จงรู้ไว้นั่นคือความฝันของคนเล็กๆ ที่เลือกไม่ยอมเล็กตลอดไป ราตรีสวัสดิ์